สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ประหยัดอึดทนหนึ่งคันนะครับ สมาชิกที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองมาเช็คมาชมรุ่นนี้นะครับ อึดทนประหยัดแน่นอน TOYOTA SOLUNA VIOS นะครับ ปี สองพันหก หนึ่งจุดห้า ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสีรอบคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คันนี้ทำสีให้ใหม่นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ ถ้าท่านชอบจริงสนใจจริง ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ใครอยู่ใกล้แวะไปขับเล่นดูได้เลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท TOYOTA SOLUNA VIOS ปี สองพันหก นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเลยนะครับ โฉมหน้ายักษ์แท้นะครับ ตัวนี้ปี สองพันหก สภาพสวยๆครับ ใช้อึดทน ใช้กันอีกยาวๆครับ สีเต็มร้อยอยู่แล้วครับ ดูงานสีซะก่อนนะครับ รับประกันว่าไม่มีผุร่อนแน่นอนนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆเลยครับ ภายในก็สวยสมบูรณ์เดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นเบาะผ้าดูแลความสะอาดไว้ให้สมบูรณ์สปาขัดเคลือบเรียบร้อยนะครับ ไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สวยๆครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบสนใจจริง ให้จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตรวจสอบสภาพรถหน้าบ้านได้เลย อารมณ์ก็เหมือนเวลาเราอยากได้รถแล้วเจอรถที่อยากจะได้นั่นแหละครับ เราไม่ต้องเดินทางไปเองก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านตรวจสอบสภาพเลยครับ คันนี้รับประกันว่ารถถึงบ้านแน่นอนนะครับ ประวัติการขายชัดเจน สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ใช้กันได้อีกยาวๆ ราคาแบบนี้กับปีนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันหก นะครับ ก็สนใจทดลองขับเจรจาต่อรอง โทรสอบถามกันไปก่อนได้เลยนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลการซ่อมบำรุงได้นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจหรือยังไม่มีความรู้ก็ใน Vios Club ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับมีคนใช้งานเยอะ อะไรเยอะมากๆ และอะไรก็ถูกด้วยครับ มีหลายราคาให้เราเลือกเราชมเราซื้อเราใช้บอกอู่ได้เลยครับ สามารถซื้ออะไรได้ยัน Shopee กับ Lazada ครับรุ่นนี้ ขอย้ำว่าประหยัดและอึดทนจริงๆนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าหากสมาชิกเน้นหารถประหยัดใช้งานง่าย และไม่ต้องทำอะไรแล้ว คันนี้ดูแลไว้ให้หมดครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวพร้อมขับช่วงล่างนิ่งแน่นสมบูรณ์พร้อมใช้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ รับประกันได้เลย ถ้าท่านตรวจพบเจอนะครับ ยินดีซื้อคืนแถมเงินตกกระจายให้ด้วยนะครับ รับรองว่าเนียนทั้งเดิมหน้าและหลังนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครหารถสวยๆ คุณภาพงามๆ จัดว่าแจ่ม คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกได้แน่นอนนะครับ ไม่จกตาครับ ของแท้ของดีครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่เข้ามาติดตามและรับชมอีกทั้งให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณานะครับ สำหรับคันนี้บอกเลยว่าสีสวยรอบคันนะครับ เป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนนะครับ ปี สองพันหก สวยๆ สมบูรณ์แบบนี้ หาไว้ใช้งาน เน้นโทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับจะ